พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เดชเถลิงถวัลยราชสมบัติ มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จวบปัจจุบันเป็นเวลากว่า ห้าสิบห้า ปี นับเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงครองราชย์ยืนยาว ยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์พระองค์ใดในประวัติศาสตร์ ตลอดรัชสมัย พระองค์ทรงปกครองพสกนิกรด้วยทศพิธราชธรรม พันต่ออาณาประชาราษฎร์อยู่ตลอดเวลา เพราะทรงตระหนักในพระราชหฤทัยว่า ความทุกข์ยากของราษฎรเสมอด้วยทุกข์ของพระองค์เอง ทรงบุกเบิก วางแผน และทรงเป็นผู้นำในด้านการพัฒนา พระจริยวัตรอันงดงามนี้ ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ และเป็นที่สรรเสริญพระเกียรติคุณทั่วทิศานุทิศ พระอัจฉริยภาพทางด้านนิเทศศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยากที่จะหาผู้ใดเสมอ พระองค์ทรงเป็นนักนวัตกรรมทางการสื่อสาร ทรงใช้ระบบการสื่อสารเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขพสกนิกรตลอดมา
ดังสายทิพย์ฉลมให้ชื่นช่ำเพื่อสร้างธรรม ค้ำจุนหนุนรักษา คือสายทานอุดมทัศน์สร้างศรัทธา สร้างชีวา วิญญาณทานน้ำใจ
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินกลับมายังประเทศไทย พระองค์ทรงเป็นนักวิทยุกระจายเสียง ด้วยการจัดตั้งสถานีวิทยุอสพระราชวังดุสิต ทรงเป็นนักจัดรายการวิทยุเพื่อเผยแพร่ข่าวสารความรู้และความบันเทิงสำหรับประชาชนทั่วประเทศ องค์ทรงมีพระปรีชาสามารถในเรื่องเครื่องมือที่จะใช้ในการรับทราบข่าวสารเกี่ยวกับความทุกข์สุขของประชาชน เพื่อที่จะทรงช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที ทุกข์สุขของราษฎรนั้น พระองค์จะทรงทราบได้ก่อนผู้ใด พระองค์ทรงเชี่ยวชาญในศิลปะการถ่ายภาพ ภาพฝีจะเพียบพร้อมด้วยสุนทรียภาพ ยิ่งกว่านั้นยังทรงประยุกต์งานถ่ายภาพเพื่อสนองพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนา ทรงบันทึกภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชีวิตชนบทไทย การประกอบอาชีพ การพัฒนาชีวิต สภาพภูมิประเทศ เพื่อนำภาพเหล่านั้นเป็นสื่อประกอบการพิจารณา ทำให้งานพัฒนาด้านต่างๆ ประสบผลสำเร็จ ลุล่วงได้ผลดี สมตามพระราชประสงค์ทุกประการ ทรงเป็นนักดนตรีที่ชำนาญ ทรงประพันธ์เพลงที่ประทับใจ และจรรโลงใจคนไทยทั้งชาติ
ค่ำคืนนภาดาราพราว ประกายแสงดาวพราวตา
ทรงเป็นจิตรกรที่มีสุนทรียภาพ สร้างสรรค์ด้วยลายเส้นและฝีแปรงที่เฉียบขาดลึกซึ้ง ทรงเป็นนักเขียนอิสระ โดยทรงแปลหนังสือเรื่องติโต และนายอินผู้ปิงพระ สะท้อนให้เห็นถึงความเสียสละ ยุติธรรม และเสรีภาพ พระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนก สะท้อนความคิดที่ลึกซึ้งของความเป็นไทย ให้มีความวิริยะภาคเพียร ในการทำกิจการใดๆก็ตาม อย่าท้อถอยก่อนที่จะบรรลุจุดหมาย พระองค์ทรงเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง โดยคิดค้นทฤษฎีใหม่ๆ ที่ทรงสร้างจากสิ่งแวดล้อมและภูมิปัญญาไทย เพื่อนำมาแก้ไขปัญหาสังคมชนบทและสังคมเมือง ทรงเป็นผู้รู้จริง ทำให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าศรัทธา เชื่อถือ และยอมรับพระองค์อย่างสูงยิ่ง ทรงเป็นนักวาทะเอก ทรงใช้การสื่อสารที่เรียบง่ายเป็นกันเอง เพื่ออธิบายต้นตอของปัญหา วิธีการแก้ไขปัญหาอย่างแจ้งชัด และทรงเป็นต้นแบบของการปฏิบัติ ด้วยการใส่พระทัยอย่างจริงจัง พระราชกรณียกิจทั้งหลายของพระองค์ที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงส่วนย่อย ในบรรดาพระราชกรณียกิจทั้งที่ได้ทรงปฏิบัติ พระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ เป็นพลังอันแท้จริงของแผ่นดิน
ดังเทียนทองส่องสว่างทางชีวิต ส่องความคิด ปวงชนคนทั้งหลาย จากหัวใจ ใส สว่างงามพรางพรา ย สื่อประกาย ปัญญา มหาชน
ด้วยพระอัจฉริยภาพทางด้านนิเทศศาสตร์อันปราดเปรื่องของพระองค์ที่ปรากฏอย่างเด่นชัด สภามหาวิทยาลัยแม่โจ้จึงมีมติเป็นเอกฉันท์เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ขอพระราชทานทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวาย ปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อเฉลิมพระเกียรติและอันสูงยิ่ง แก่มหาวิทยาลัยแม่โจ้สืบไป